สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์กกต.เชื่อว่าทุกท่านคงกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภา หรือสวไปพร้อมๆกันนะครับ ประเทศไทยภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 เปิดโอกาสให้ประชาชนสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมือง และรัฐธรรมนูญ 2560 ยังกำหนดให้สวชุดใหม่ มีจำนวน 200 คนดำรงตำแหน่งได้คราวละ 5 ปี และเป็นวาระเดียวที่มาจากวิธีการเลือกกันเองในกลุ่มผู้สมัครชิงตำแหน่งสว ซึ่งมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ อาชีพลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกัน หรือทำงาน หรือเคยทำงานในด้านต่างๆ ที่หลากหลายของสังคมด้วยครับ ดังนั้น สมาชิกวุฒิสภาหรือสว จึงนับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการขับเคลื่อนประเทศ โดยเป็นบุคคลที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ทำงานด้านต่างๆ ใน 20 กลุ่มอาชีพที่กำหนดไว้ โดยผู้ที่มีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้าม ย่อมมีสิทธิสมัครใน 20 กลุ่มอาชีพดังต่อไปนี้ได้นะครับ โดยในการแบ่งกลุ่มอาชีพได้แบ่งในลักษณะที่ทำให้ประชาชนมีสิทธิสมัครรับเลือกทุกคน สามารถอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้ ซึ่งในการดำเนินการเลือกกันเองของผู้สมัครนั้น แบ่งได้เป็น 3 ระดับ คือให้ดำเนินการตั้งแต่การเลือกระดับอำเภอ การเลือกระดับจังหวัด และการเลือกระดับประเทศ เพื่อให้ท้ายที่สุดแล้ว สมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย และการที่สวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง แต่มาจากการเปิดรับสมัคร และมาจากบุคคล 20 กลุ่มอาชีพ สวจะมีอิสระจากการสังกัดพรรคการเมือง ปราศจากการแทรกแซงจากสส เพราะสวจะต้องเข้าไปทำหน้าที่เป็นปากเสียงแทนคนไทยทั้งประเทศนั่นเอง โดยหน้าที่หลักของสมาชิกวุฒิสภาก็คือ กลั่นกรองกฎหมายที่ผ่านการพิจารณาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตรวจสอบและควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ให้ความเห็นชอบบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญ สวชุดใหม่จึงส่งผลต่อทิศทางการเมืองไทยและอนาคตของประเทศ ดังนั้นบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการเลือกจึงมีหน้าที่สำคัญที่จะเข้ามาช่วยให้การดำเนินการของกระบวนการเลือกให้โปร่งใสและปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย